สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ โอ้อะไรอะลูกอะไร พบกันกับครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนาอีกแล้วนะคะ
ถึงตอนไหนหัวกระตื่น ถ้ากันนอนเที่ยงคืนเหรอ
สวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกันกับครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ กับเช้า วันใหม่วันสดใสนะคะ
เปล่ายางไม่สนใจผู้ใดเลย
<laughs> ก็ มาชมสองสาวนะคะ ได้ทานผลไม้ของฝากจากทางบ้านนะคะ แล้วก็มันแก้วนะคะ ก็ได้ นำคะแนนจากที่ เอฟ ซี ผู้ใจบุญนะคะ ขอบคุณน้องแยม ขอบคุณพี่หลินนะคะ ที่มอบคะแนนมาให้นะคะ ก็ได้ซื้อมันแก้วนะคะ มาให้สองสาวได้ทานด้วยนะคะ
โอ้ยอาหารก็จะกินห่วงยางก็จะเล่น <laughs>
นี่นะคะ สองสาวของเราก็ ทานอาหารเราก็ได้มาแบ่งนะคะ เราก็แบ่งไว้ให้น้องนาตยาแม่วาสนาไว้ทานด้วยนะคะ ก็ตัวนี้เราก็จะทำให้เขาทานก่อนนะคะ แล้วก็ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหลือไว้นะคะ แบ่งๆให้เขาทานนะคะ วันหลังนะคะ แล้วก็อยู่บนรถนะคะ อยู่บนรถ แล้วก็จะได้เอาไปแบ่งให้ชาวช้างด้วยกันนะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็จะเอาไปแบ่งให้ เพื่อนช้างนะคะ เพราะว่าสองสาวทานไม่หมดแน่นอนเลยค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะเอาไปแบ่ง เอาไปแบ่งให้ชาวช้างด้วยกันนะคะ ทาน ก็สองสาวก็ทานแค่นี้พอนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจให้กับครอบครัวของเรานะคะ ครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนา family นะคะ
พี่ลินอยากจะกินมะม่วงเปรี้ยวปาก
ครับครับครับเนี่ย
<laughs> มาค่ะพี่ลิน กินอย่างอร่อยอร่อยไม่สนใจผู้ใดเลย
แบ่งกี่พันนะครับว่าแบ่งกี่พันอ่ะ ฮะ เออเออ ฮะ สบู่สบู่อ่ะ สบู่พี่แอน
แซ่บบอนาตยา
สวัสดีค่ะ สวัสดี
นาตยาแซ่บบอลูก
โอ้ยอาหารก็จะกินห่วงยางก็จะเล่น อยากกินมะม่วงด้วยเปรี้ยวปาก มาจ้า
มาเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากกินบักม่วงสม <laughs> ห่อพริกเกลือมากินกับนาตยาแม่วาสนาได้เด้อค่ะ
แซ่บบ่ บ่ปากบ่เว้า แซ่บบ่จ้า
มาชมสองสาวทานอาหารนะคะ
แซ่บไหม แซ่บไหม ข้าไม่ปากไม่ว่ากับข้าเลย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างที่คอยให้กำลังใจกับครอบครัวของเราเสมอนะคะ ครอบครัวของเราก็ จะสู้นะคะ สู้ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะ ในเวลาที่เราไม่มีงานทำนะคะ เราก็จะเลี้ยงดูสองสาวให้ดีที่สุดนะคะ ก็เอาเวลานี้นะคะ เวลาที่เราไม่มีงานทำก็เอาใจใส่เขาดูแลเขาให้ดีที่สุดนะคะ หาอาหารให้เขาได้ทาน มันเป็นการพักผ่อนของ ของช้างทุกเชือกนะคะ <laughs> เป็นการพักผ่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ เดี๋ยวจะเอา ผลไม้ไปให้ ชาวช้างด้วยกันนะคะ
กินไปอยู่ค่ะไปนะ
ไงก่อนจุงกาก่อนเร็วไปกิน
จุกะเลยสิ
เราก็
อ่าจุงกาก่อน
นำมันแก้วนะคะ
เร็ว ตามโอ้ยอายเขาวะ
นำมันแก้วนะคะมา
อ่าไง
มาแบ่งให้
นี่ก่อนเร็ว
พี่ถุงเงินกับพี่บุญมี
สวัสดีค่ะยังคะน้องกวาง พี่ถุงเงินกับพี่บุญมีนะคะ ก็ทานไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ ก็เลยแบ่งให้แค่นี้ก็พอ
แต่พี่บุญมีพี่บุญมีกินอยู่นะ
ลุงเงินไม่กินเหรอ
นี่ค่ะ
ไม่ครับ
แล้วเมื่อกี้ให้พวงหนึ่งมันกินไหมจ๊ะ
กิน กินนิดเดียว
วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมนะคะ มาเยี่ยมคุณลุงคุณป้าอีกครั้งนะคะ ที่ปราสาทสัจธรรมนะคะ คุณลุงคุณป้าก็อยู่กันสองคนนะคะ ก็คะแนน วันนั้นที่ พี่แยมนะคะ มอบให้น้องช้างของเราก็หมดแล้วนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ
หมดพอดีครับหมด
วันนี้
หมดพอดี
พอดี
วันนี้นะคะก็จะมีคะแนนจากพี่หลินนะคะ มามอบให้นะคะ มอบให้คุณป้านะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ไว้สั่งพรุ่งนี้นะคะ
เป็นค่าสับปะรดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งคันรถนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นค่าสับปะรดนะคะ ไว้ให้สั่งพรุ่งนี้นะ
ขอบคุณพี่หลินนะครับ
ขอบคุณพี่ลินมากนะคะขอให้
คะ
สุขภาพแข็งแรงขอให้อายุยืนนานนะคะขอให้รวยขอให้รวยค่ะ
เราก็ได้มาเป็นตัวแทนให้พี่หลินนะคะ ให้พี่หลินได้มา
ครับได้
มอบ เอาคะแนนมาให้นะคะ ให้คุณป้า สั่งสับปะรดพรุ่งนี้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็หมดพอดีก็ขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณ
ครับขอบคุณแม่แกในนั่นแหละ
เอฟ ซี ขอบพระคุณพี่หลินนะคะ
ดีได้สั่งต่อ
อยากให้แม่
ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ มีเมตตาต่อชาวช้างนะคะ
อ่ะนั่งนี่ก็ได้
ครับมาเป็น
แล้วก็กับครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนานะค
เด็กใกล้ได้ จับไปโลดผมจะ
นะตื่น
ะ
เดี๋ยวตาจะให้อยู่อันนี้หลายขี้ได้อันนี้หลายขี้ไป
จับเลยนะ
จับรถ
วาสนากันมิตรเพิ่นตัวขี้
โอ้
เวลาแขกมาก
วันนี้ป้าชีมันบ่ไป
บอก
มันดื้อ
ขอบคุณ เอฟซี
มีแต่ตาตาในตัวชีป้าชีตัวหนึ่ง
ทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจครอบครัวของน้องนาต
ที่ดื้อไม่ไปล่ะ
มันบ่ฮู้จักเฮ็ดหยังหรอก
ยาแม่วาสนานะคะ
ไป
วันนี้ก็ได้มาเป็นตัวแทนนะคะ
แต่มันขี้ข้าน
ให
ตอน้แรกว่าว่าทองเนาะคุณมีไปได้หลังลงยูทูบว่า
เอามันแก้วนะคะ แล้วก็คะแนนมาให้คุณลุงคุณป้านะคะ
ทอง
ไว้สั่งต้นสับปะรดนะคะ
สองปีแล้ว ของคนอื่นก็มีแต่สองเดือน
ก็ขอฝากช่องถุงเงินบุญมีอีกครั้งด้วยนะคะ
ครั้งเดียว คนอื่นขี่บ่ไป
ดูนะคะย่าคุณลุงคุณป้าก็ได้ไปเกี่ยวหญ้าอันยานี่รักได้บ่นอเห็นอยู่อุ้มหนึ่งแหม
เอาไปโลด
เอาเลยเอาเลย
ทางเขามาอยู่ทาง
ทางเขามาอยู่ซ้ายมือนั่นแหม
เดี๋ยวนะ
เมื่อเช้าบ่พักบ่ได้พากันไปอันนี้มัวตั้งแต่อีมาลุงตุงนางอยู่ก็เลยบ่ได้ไปเกี่ยว
ยามมันแรงก็ไปถ้าไปมันมือกับมือก็เลยพากันพักบายๆก็ไปประมาณสี่โมงก็ไป
จ้า อาหารหลักของช้างนะคะ ก็จะเป็นหญ้านะคะหญ้าหญ้าเนี่ยหนูบ่อยากไปเกี่ยวยามเช้าเพราะหยังเนี่ยมันเป็นมันนั่นน้ำแหม
เออ
หนูก็เลยว่าเออให้แดดออกมื้อเช้านี่
มันมันว่างมันยังมันนึงเปียกหลายยามมันเช้าบ่ค่อยจะเกี่ยวเท่าใดดอก
จ้า แม่นค่ะคันแม่นช่วงบ่หน้าหน้าฝนหน้าหมอกมันก็บ่บ่เป็นหยัง
ว่าง นั่นแหละ
หญ้ามันลายโพดเดี๋ยวมันบ่ทัน
ก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณขอบคุณพี่หลินนะคะ แทนคุณลุงคุณป้าด้วยนะคะ
คุณไม่ค่อยเก่ง
<laughs>
เราก็ได้แต่ขอบคุณนี่แหละเนาะ
เราบ่เก่งหรอก อย่าได้ขอบคุณ
ครับ
ก็
อย่างเดียวเบาได้คำเรื่องเดิมเลย
เหมือนกันแหละได้แต่ขอบคุณพี่ๆแหละ
ในวิถียุคโควิดนี้นะคะก็มี
ที่เอ็นดูช้างช้าง
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ใจบุญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกำลังใจหรือว่าคะแนนที่มอบให้นะคะ ชาวช้างทุกเชือกก็ขอขอบพระคุณนะคะ ก็ขอเป็นตัวแทนนะคะ จากช้างทุกเชือกเลยนะคะ ที่ได้ความเมตตาจาก คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ พี่ๆน้องๆ เอฟซี
บอกตาวะตาจะเอาให้ตัวเอาไปไว้ใช้ท่อง
ทุกคนทุกท่านนะคะ
เอาไปโลด
เอาไปทับเอาไปทับ
เอาไปเลี้ยงทั้งสองเลย
ก็เป็นวิถีเลี้ยงช้างนะคะ ใน ยุคโควิดนี้นะคะ คนเลี้ยงช้างช้างเลี้ยงคนแล้วก็เลี้ยงกันไปนะคะ เพื่อความอยู่รอดนะคะ ของชาวช้างของเรานะคะ ช้างได้กินอิ่มนะคะ เราเห็นช้างกินอิ่มเราก็มีความสุขนะคะ เขาได้กินเขาได้อยู่นะคะ
เราก็ใส่อันนี้มานำบอกกระลงบางมากไหม
บ่เลย
บ่มีดิตอนผมติดมาผมก็ใส่ให้อยู่หันแหละ
บายบายนี่กระแดดแม่นบ่นี่ป้า
อันนั้นอันข้างๆฮักผมก็ใส่โซ่แล้วผมมักเนาะ
เออ
เอาโซ่ใส่มัน
แดดก็เริ่มจะส่องคุณยาย คุณยายก็มาหลบแดด
ตอน
ใต้บ้านนะคะ <laughs> ดูคุณยายทานหญ้านะคะ
ไปเอาจาก ตาทองยางสวนตาอยู่ที่นี่นั่นมีอยู่แต่บ่ได้เอาพวกข้างในไหม
ครับ ครับ
เขาก็ป่วย ไอ้น้ำปลาเนาะ
เอาเอาไปใส่แล้วบ่เนี่ย
ฮะ
เอาไปใส่แล้วบ่เนี่ย
บ่ได้เอามาจากพุ่นแล้ว
อ๋อ
บ่ได้เอามาเลยว่าโอ้บ่ต้องเอาไปดอก
ผมเอาไอ้นั่นมานำเลยตัวเชือกลาก
เอาละนะ
นะคะเรามาดู
ของเซเว่นที่มามันมี
อีหลาบ่กินเลยติกินซ้ำนั่นบ่
เดี๋ยวมันมากินเดี๋ยวนี้
อืม
คือของเขาหมดแหละ
แต่ตัวนี้
จ้า
ว่านี่หรอก
เดี๋ยวค่อยๆให้กินทีละน้อยก็ได้ดอกค่ะมันบ่เน่าดอก
เอาเลยนะกินกาแฟก็ได้
โอ้ย
วันนี้มันเลย
ไม่ต้องป้าป้าครับไม่ต้อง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 
คุณป้ามาทีไรนะคะต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะคะเกรงใจเกรงใจป้าบ่ต้องดอกค่ะป้า <laughs> มาหาทีไรคุณป้าก็เป็นต้อนรับเราเป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณลุง
ผมจะกิน
แม่
กับ
นอน
บุญมีกินบ่ล่ะแม่บุญมีแม่ถุงเงิน
ป้าด้วยนะคะ นี่ล่ะลองเอามาป้อนมึงหนูลองไปป้อนมึง
เอาไปป้อนแล้วเมื่อกี้ยาย
มันไม่กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวอัน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเสียเอากล้วยมาฝากเด้อค่ะ
เนื้อตะกล้วยมัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้าเนาะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเด้อเสียกล้วยมาให้เด้อค่ะ
นี่มา นี่อันนี้เร็ว
<laughs> บางเชือกก็ไม่ค่อยชอบนะคะไม่เคยกินก็จะไม่ค่อยกินนะคะ ไม่ค่อยกินนะคะบางเชือกก็กินถ้ากิน
อันนี้นะอันนี้
อ่าอาปากเร็วอาปากเร็วอาปากปากก่อน
อันนี้ถุงเงินหรือบุญมีก็หนูกัน
ถุงเงิน
อันนี้ถุงเงิน
อ๋อคุณยายถุงเงินนะคะ
นี่แล้วมันมีอันนี้เขาเรียกว่าตั้งชื่อ
อ๋อมีถุงเงินอยู่ตรงนี้อ๋อ
ถุงเงิน
คุณยายมีติงพร้อมบอกก็เลยเป็นเงินถุงเงิน
เขามาจากคุณแม่พี่
มาเนี่ยมา
<laughs> เดี๋ยววันอาทิตย์หน้าเด้อค่ะเด้อเดี๋ยววันอาทิตย์หน้าสิเอากล้วยมาฝาก
นี่พ่อ
มีสองถังเลยเปล่าครับ
มีครั้งเดียว
ค่ะก็ยังไงนะคะก็ฝาก
เกือบเลยเนาะ
ช่องของถุงเงินบุญมีนะคะ
พังครับพัง
พังถุงเงินบุญมีด้วยนะคะแล้วก็
เกือบแพงนะ พ่อเล่นแต่ตัวนี้แหละปกติมันเกือบ
ช่องของน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ
เพราะว่า
อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่
เกือบ
เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ
ช่าง ว่าช่างมันเคยนอนตาตาดำก่อน
ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปกับครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ
จนนอนแต่ตอนสามทุ่มสี่ทุ่มเลย
วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมนะคะ
อ่า นี่มาเลย มากินยาไปกวนหน่อยนะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ
มากินยาไปกวน
ก็ เราตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ
ไปไปนี่
ของกวางคุณพ่อคุณลุงคุณป้าสวัสดีหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอา
ค่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ะ